เลยครับ
โอ้โห เป็นไงครับวันนี้กิจกรรม
สนุกสนานครับ
สนุกสนานชอบกิจกรรมไหนพิเศษไหมครับ
กิจกรรมใช่
ชอบกิจกรรมไหน จริงๆทุกกิจกรรมเนี่ยสนุกสนานหมดนะ
อ่า
ก็แต่ถ้าตื่นเต้นเนี่ยต้องยกให้กิจกรรมเมื่อกี้เขาเรียกว่าอะไรนะ
เอ่อเกมอะไรนะครับ
เกมกินกินไม้เหรอ
ไม่ใช่
ไม่ใช่
ไม่ใช่มันมีชื่อของเขาอยู่เออนั่นแหละสนุกมากคือเรานั่งตื่นเต้นมาก
เออ ครับผมเกมเกมนี้ตื่นเต้นครับ เกมนี้ตื่นเต้นดี
ใช่ครับ
ใช่
เอาไว้ถ้ามีโอกาสก็ไว้มาเล่นด้วยกัน
แต่ว่า แต่ว่าจริงๆมีเรื่องหนึ่งผมว่าจะพูดนานแล้วนะครับคือผมเห็นไอ้โปสเตอร์เนี่ยนานแล้ว
ยังไงครับ อ่าโปสเตอร์ครับว่าไงครับ
ทำไม
เดี๋ยวเดี๋ยวมาดูกันนิดนึงครับคือจริงๆจริงๆมันเหมือนโปสเตอร์หนังเหมือนกันนะผมว่าถ้าหนังเรื่องนี้จะหนังชื่อเรื่องอะไรครับพี่โดม
ยังไงครับยังไง One Night Stand with Star
อ่าเพราะฉะนั้น
อ่า
จะเล่นอะไร
ในหนังเรื่องหนึ่งใช่ไหมครับก็จะจะมีพระเอกใช่ไหมครับนี่ครับพระเอกพระเอกครับ
จะเล่นอะไร
นี่นะครับพระเอกนะครับ
อ้าวแล้วพี่เป็นอะไรอ่ะ
เออพี่ไม่เป็นเพื่อนพระเอกอะ
พี่โดมพี่โดมเหรอครับพี่โดมเป็นอะไรดีครับพี่
เป็นตัวโจ๊ก
เออเป็นตัวโจ๊กเออพี่โดมเป็นตัวโจ๊ก แล้วอย่างพี่ฮั่นนะครับ
พี่ฮั่นอะไรนะครับอะไรนะครับ
โอ้ยอย่าใช้คำว่าตัวโกงเลยครับใช้คำว่าโจรดีกว่าครับ
ผมว่าเป็น โจรดีกว่านะฮะ
เออถึงพี่จะเป็นโจรนะน้องแต่พี่ก็เป็นโจรปล้นใจนะจ๊ะ
นี่ที่พี่ไปอ่านหนังสือมุกที่เขาเพิ่งให้มาใช่ไหม
ใช่
อ๋อ
โอเคครับ
โอเค เอาเป็นว่าสาระดีกว่า
เราเลิกนอกใจกันเลยครับ อ่า
อ่ะเรามาร้องเพลงต่อไป ซึ่งเพลงนี้เนี่ยก็อยากจะบอกถึงเออ เราอยากจะบอกว่าพวกคุณก็ดูแลพวกเรามาเป็นเวลานานแล้วเหมือนกัน เราก็อยากจะดูแลทุกคนด้วยผลงานที่ดีเหมือนกัน
ครับให้ฉันดูแลเธอนะ ส่งเสียงฮิวฮาได้นะครับ
ก็แค่คนธรรมดาไม่พิเศษ ก็เป็นเพียงคนเดินดินอย่างคนทั่วไปไม่ได้ดี เกินกว่าคนไหน มีแค่ใจดวงเดียวให้เธอ ก็เป็นเพียงคนคนหนึ่งไม่เลิศเลอ แค่บังเอิญมาเจอเธอแต่ไม่รู้ทำไมยิ่งใกล้กัน ก็ยิ่งหวั่นไหว อยากค้นใจเธอดู สักครั้งหากบังเอิญถ้าเธอต้องการใคร หากวันใดที่เธอนั้นอ่อนแอ ให้ฉันดูแลเธอรักเธอได้ไหม ให้ฉันเป็นเพื่อนเธอเมื่อเธอเหงาใจไม่ต้องกลัว จะมีใครไหน เธอไม่ทำให้เธอเจ็บอีกเหมือนเคยจะดูแลอย่างดี หากว่าเธอยังลังเลไม่แน่ใจ ก็ปล่อยให้มันเป็นไปให้ตัวฉันได้พิสูจน์ว่ารักเธอ มาสักแค่ไหน โปรดไว้ใจฉันดูสักครั้ง หากบังเอิญถ้าเธอต้องการใคร หากวันใดถ้าเธอนั้นอ่อน
ช่วยกันร้องนะ
ให้ฉันดูแลเธอรักเธอได้ไหม ให้ฉันเป็นเพื่อนเธอเมื่อเธอเหงาใจไม่ต้องกลัว จะไม่ไปไหน จะไม่ทำให้เธอเจ็บอีกเหมือนเคยจะดูแลอย่างดี ให้ฉันดูแลเธอรักเธอได้ไหม ให้ฉันเป็นเพื่อนเธอเมื่อเธอเหงาใจไม่ต้องกลัว เธอไม่ไปไหน จะไม่ทำให้เธอเจ็บอีกเหมือนเคยจะดูแลให้ฉันดูแลเธอรักเธอได้ไหม ให้ฉันเป็นเพื่อนเธอเมื่อเธอเหงาใจไม่ต้องกลัว จะไม่ไปไหน จะไม่ทำให้เธอเจ็บอีกเหมือนเคยจะดูแลอย่างดี
ขอบคุณมากครับ ขอบคุณครับ